นู่นนู่นนู่นได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ลุ้นลุ้นหลุดไหมเนี่ย นี่ปลาตะโกก โอ้นู่นได้อีกแล้ว ว้า ติดดีแท้ โอ้ยนี่ ลุ้นลุ้นตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่โอ้ ตัวดีมันกันนี่ โอ้
ตีหมด
นาใช้ไปกี่ตัว
ต้องสามตัว
โอ้ นี่ดูที่เขาได้นี่ โอ้ครับ ตัว2 โล3 โลอะ
อยู่ที่
โอ้ นะ
ครับ
โอ้
อ๋อแล้วไอ้นี่ เขาไปค้นมายัง
โอ้
อย่างเดียวรถส้มเข็น
ฝีมือไม่ฝีมือก็ดูอ่ะ นั้นหิวไปพวงแล้วหน้านี้ทีล่างเลยนะ